SakeZa เสกซ่าอยากพูดคุยหรือเล่นเกมก็เข้ามา SakeZa เสกซ่าอยากผ่อนคลายเชิญได้ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นสายแทงหรือว่าหาเพื่อนลงแรงเสกซ่าจัดให้ไม่ลีลา ไม่ว่ามาคนเดียวหรือจะยกมาทั้งแก๊ง SakeZa เสกซ่าหน้าตาดูติดลบแต่ลองซบจะติดใจ มาดูสตรีมเมอร์ที่ลีลาไม่เหมือนใคร จะ ROV หรือว่าเกมอะไร อยากได้นักวิเคราะห์หรือเพื่อนแกล้งเหงาก็จัดไป อายุรุ่นไหนเด็กผู้ใหญ่ก็ดูได้เพจนี้เฮฮามุกตลกมีมากมายพูดคุยเหมือนเป็นเพื่อนทำตัวตามสบาย เข้ามาชมเข้ามาแชทเข้ามาเลยไม่ต้องอายวิเคราะห์แบบโคตรเซียนเป็นกลางไม่ลำเอียงเล่นเกมแบบโคตรเกรียนให้เราอยู่ข้างเคียงทั้ง talk ทั้งภาคทั้งเสียงทั้งภาพวิเคราะห์ไม่พลาดจำได้เพื่อนใหม่อีกมากอ้อ SakeZa เสกซ่าอยากพูดคุยหรือเล่นเกมก็เข้ามา SakeZa เสกซ่าอยากผ่อนคลายเชิญได้ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นสายแทงหรือว่าหาเพื่อนลงแรงเสกซ่าจัดให้ไม่ลีลา ไม่ว่ามาคนเดียวหรือจะยกมาทางแก๊ง SakeZa เสกซ่า
สวัสดีนะครับทุกๆคนครับกลับมาจะเจอกันครับแฟนเพจของ SakeZa ครับมาดึกหน่อย เหมือนเมื่อก่อนที่เคยมา3 ทุ่มนะครับผม <laughs> 3 ทุ่มเที่ยงคืนนะครับปุ๊บปั๊บรับโชคนะฮะเมื่อวานรับปากไว้ว่า ถ้าไหวจะมาทำให้อ่ะหลับไปหนึ่งตื่นฟื้นขึ้นมาก็มาเจอทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีครับฝากไลค์แชร์ให้หน่อยครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับโอเคมาต่อเกม
เอเลสเล่น
3-1
เอเลสสินะครับ
เกม5
ไม่
นะครับ
ใช่นะครับ
เอาตรงๆไปยังไงลาวิวก็ไม่ไป
เวเลสตัวนี้เวเลส jungle หรือเวเลส roam
แรดเพราะถ้าศัตรูเอา buff มันกดเช็ค buff ได้ว่าอีกฝั่งเอา
นะ ก็โยกได้เหมือนกันเพราะว่าเวเลสเป็นตัวละครที่ผมว่า
buff ไปหรือยัง ยังไงก็ให้เรือมาเดินนำถ้าจะไปฝั่ง red ใช่ไหม
จะ บูลลี่ซีที่ดีนะครับโอ้แล้วเป็นทูเลน
ก็ช็อตเอียง map ครับ
ตัว
ช็อตเอียง map ครับ
ก็ต้องเล่น
อ๋อโอเคโทษทีเดี๋ยวผมกด pause แป๊บนึงมีคนทวงมา พอทวงเรื่องของโพสต์มานะครับโอเคครับเดี๋ยวผมมาดูประกาศของ TESF นะครับ ก็มีการประกาศมานะครับจากสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยนะครับ แจ้งให้ทราบถึงระเบียบการเข้าสู่ระบบทีมชาติของกีฬาอีสปอร์ตในมหกรรมกีฬาเช่นซีเกมเอเชียนเกมเอเชียนอินดอร์เกมนะครับทางสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของการกีฬาแห่งประเทศไทยและคณะกรรมการกีฬาโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในการส่งรายชื่อคณะนักกีฬาและคณะผู้ฝึกสอนล่วงหน้าก่อนการแข่งขันจริงเป็นระยะเวลา9 เดือน และขอปรับรายชื่อครั้งสุดท้ายก่อนถึงวันแข่งเป็นระยะเวลา90 วันก็คือ3 เดือน ดังนั้นหากมีนักกีฬาอีสปอร์ตในสโมสรใดๆคว้ารางวัลระดับนานาชาติ ระดับชาติและระดับนานาชาติในรายการใหญ่หรือรายการเอกชนที่ได้รับการยอมรับเป็นรายการที่ชี้ชัดว่านักกีฬาสังกัดสโมสรนั้นมีศักยภาพเหนือทีมใดๆในประเทศท่านมีโอกาสได้รับเชิญเข้าคัดตัวในแคมป์ทีมชาติของสมาคมอย่างสมศักดิ์ศรีแต่ทั้งนี้ต้องอยู่ในระยะเวลาก่อนที่ทางระบบ ของคณะกรรมการโอลิมปิกจะปิดทำการแก้ไขเข้าสารนั่นแปลว่าถ้าตามนี้ก็น่าจะก่อน 90 วันสุดท้ายนะครับ ก่อนถึงการแข่งขันนะครับ ซึ่งก็อาจจะมาจากแคนดิเดตซึ่งจริงๆปกตินักกีฬาทีมชาติอ่ะ มันก็คือนักกีฬาที่ต้องเก่งที่สุดในประเทศแล้วถูกคัดตัวถ้าเป็นกีฬาอื่นๆสากลแต่ว่าอย่างถ้ามองกลับมาที่ ROV เราอะครับมันเป็นกีฬาที่เล่นเป็นทีมมันจะดึงแต่ละตำแหน่งแต่ละคนไปใช้งานเนี่ยค่อนข้าง พูดยากเพราะว่ามันส่งผลเรื่องการฝึกซ้อมทุกอย่างที่ต่างออกไปนะครับมันก็จะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับถ้าเอาไปรวมอะไรเนี่ยนะครับ ผมมองว่าสโมสรใดสโมสรหนึ่งควรเป็นตัวแทนแหละครับในสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับ น่าจะได้เป็นตัวแทนสักสโมสรหนึ่งเต็มๆนะครับ ถ้าจะดึงก็ดึงได้บางจุดเพราะ สุดท้ายถ้ามองในอาเซียนอาจจะมีเรื่องของอายุบ้างอะไรเงี้ย อาจจะถ้ามองโรดแมประยะยาวจะอยากให้เด็กรุ่นใหม่บ้างอาจจะไม่ได้ดึงรุ่นเก่าไว้หมดอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นะครับ หมูพี่บอกในไลฟ์ว่าโค้ชไม่พูดถึงวันเดอร์เลยเฮียทำไมโค้ชไม่เอาวันเดอร์เลยกูงง โอเคนะครับก็เรื่องของสมาคมเดี๋ยวรอประกาศอีกทีหนึ่งเขาก็บอกคร่าวๆมาตามที่อ่านเมื่อกี้ส่วนใครจะได้ไม่ได้เนี่ยก็ลำบากหน่อยนะครับเพราะว่า น่าจะเป็นเรื่องระยะยาวนะครับแต่สำหรับผมคือ ROV เนี่ยต่างออกไปเหมือนครั้งก่อนๆที่เคยคัดแล้วสุดท้ายแล้วเขาพร้อมใจกับสละสิทธิ์ให้Workpoint Fighting Fist ไปตอนนั้นนะครับมันเป็นเรื่องที่เราเข้าใจระบบ ROV กันหมดมันต่างกับฟุตบอลวอลเลย์บอลนะมันเล่นทีละลูกฟุตบอลมีลูกเดียวตะกร้อมีลูกเดียววอลเลย์บอลมีลูกเดียวบาสเกตบอลลูกเดียวส่งออกไปเล่นทีละคน คนอื่นเคลื่อนโซนมีผลแต่ ROV เหมือนบอล5ลูกเตะพร้อมกันหมดมารุมมาตุ้มเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับมันแล้วถ้าดึงคนเก่งออกจากทีมเดียวกันออกไปเขาซ้อมไม่ได้นะครับ เหมือนที่ผมสัมภาษณ์ ทีมที่เล่นในนานาชาติรอบสุดท้ายรอบจะชิงกันอย่างเงี้ยอย่างบุรีรัมย์เองอย่างทารอนเองปัญหาที่มันเกิดคือ เวลาที่แข่งเข้ารอบลึกๆเหลือ2ทีม4ทีมมันไม่มีทีมซ้อมครับเพราะทีมที่ตกรอบแล้วเขาไม่ซ้อมกันครับ นะฮะ เรื่องแข่งทีมชาติเมื่อกี้ช่องมีมาร์คเพิ่งพูด แอบดราม่าอยู่เหมือนกันสำหรับผมไม่สนใจเรื่องดราม่าอะไรมากหรอกสุดท้ายใครได้ไปผมก็ยินดีที่จะ เชียร์น้องๆทุกคนแต่แค่เพียงว่า บางทีมันอาจจะด้วยความที่ระบบเก่าระบบใหม่ไม่เหมือนกันความเข้าใจ ใน การแข่งขันไม่เหมือนกันครับ เคยมีมาแล้วถ้าอยากได้ผลลัพธ์มากกว่าระบบก็แล้วแต่ครับ ถ้าอยากได้ผลลัพธ์นะครับ ก็ควรจะเอาไปยกทีมแต่ถ้าอยากเป็นระบบ เขามันเป็นระบบกีฬาสากลเนี่ยผมใช้คำนี้มันคือกฎระเบียบของกีฬาสากลมันไม่เคยมีการยกทีมจากสโมสรใดสโมสรหนึ่งไป อยู่แล้วเพราะอะไร ต่อให้สโมสรไทยที่เบอร์หนึ่งไม่ว่าจะบุรีรัมย์เมืองทอง เอสเอส แบงคอกยูไนเต็ดหรือที่อะไรก็ตามอ่ะไม่มีใครยกทั้งสโมสรไปอยู่สุดท้ายจนวันหนึ่งมันก็มีผู้เล่นต่างประเทศเข้ามาเล่นมันก็จะคัดเป็นตำแหน่งตัวไปแต่ว่าวันวันหนึ่งเขาฟุตบอลอย่างที่ผมบอกทำหน้าที่ตัวเองบอลทีละลูก RoV มันไม่ได้มันมีการสื่อสารที่เยอะกว่านั้นครับ มันก็เลยทำให้เขาต้องปรับตัวเข้าใจกันอีกเยอะขึ้นนะครับ เรื่องของตัวแทนการแข่งขันอะไรอีกเนี่ยมันก็ ค่อยๆว่ากันไปนะครับค่อยๆปรับกันไปมันเป็นยุค e-sport ยุคแรกๆที่ทำการแข่งขัน
เพราะว่าเลนตัวนี้ มันโยกเลนได้นะ
มันไม่ใช่แค่นักกีฬาไม่ใช่คนดู
ไม่ได้มีปัญหาเจอเวเลสนะมันหนี
คนพากย์ สมาคมทุกอย่างครับก็ขับเคลื่อนกันอยู่เนาะ
ป่าได้กลางก็ได้เหมือนกัน ครับเช่นเดียวกับเวเลสตัวนี้นะของทาง KFC Talon นะครับว่า
ก็รอให้ทุกอย่างค่อยๆหมุนไปตามโลกแหละครับกว่าเราจะ
แต่ก็ได้ข้างหลัง ก็ยังได้นะ แต่ว่าเกม
ภูมิภาคอื่นเขาอาจจะคัดง่ายกว่าเรา
ถ้าเกิดว่า เล่น damage ต่ำๆไม่ได้เลยเกมนี้ต้องใช้ตัวที่ค่อนข้าง
เหมือนที่ดราม่าคือเขาไม่ได้คัดเลือกนะคัดแบบเป็นทีม
เปิดโอกาสให้ ซี
ผมไม่รู้เขาคัดยังไงอะครับแต่เขาประกาศมาทุกทีมได้มีโอกาสสิทธิ์เชิญอะไรกันอยู่แล้ว
ต้องพยายามรีบ
แล้วก็
ก่อน
สุดท้ายท้ายสุดนั้น
จะ ลงมานะครับ
ผมว่า ถ้าการดึงขาแต่ละทีมไปแยกกันมันก็ไม่ work สำหรับทุกทีมครับส่งผลเสียในระบบมากกว่านะผมอยากให้มองอย่างนี้มากกว่านะ แต่ว่าทุกคนอยากในนามทีมชาติอยากไปทุกสโมสรอยู่แล้วครับ ทุกคนอยากไปครับ แต่ถ้ามีแข่งอย่าง AWCAC ซ้อนกันแล้วส่งผลกระทบกับลีก
carry ตัว
ที่เป็นคนจ่ายเงินค่าเหนื่อยสูงนะครับลองนึกดูผลกระทบผู้เล่นอีกนะ
เคลียร์ได้แหละนะครับ
ไปใช้เวลานะครับ
เป็นโจ๊กเกอร์ว่ารับมือทั้งเวเลสทาง
ค่อนข้างเยอะนะครับ ได้เกียรติยศศักดิ์ศรีแต่บางที
ได้อยู่แล้วดีแหละนะปล่อยนี้เลย
ไม่เป็นผลดีสโมสรซ้อมไม่ได้ผู้เล่นที่เหลืออยู่ต่อซ้อมไม่ได้นะครับ
เยอะนะครับ
มันผลเยอะนะครับ
ดูแล นะครับ
ถ้าไม่ได้เอาไปทั้งสโมสรเอาแยกกันตัวไปตายหาทุกสโมสรครับที่โดนดึงสโมสรไม่โดนดึงสบายสุด
เปิด 2 ตัวมาครับตรงนี้สำหรับทาง KFC Talon นะครับ carry จะออกเป็นตัวอะไร
พูดจริง แล้วก็เราก็ไม่รู้หรอกว่าค่าตอบแทนมันเป็นเช่นไรสุดท้ายกินข้าวครับทุกคน นะครับ
นะครับเอาอีกยังไม่เล่นนะครับถ้าผมจำไม่ผิด
กฎระเบียบก็คือกฎระเบียบครับเราต้องเคารพบางสิ่งเหมือนกันนะครับ เราต้องเรียนรู้ทุกคนทุกฝ่ายครับว่าRV มีกฎ อย่างหนึ่งอ้าวดูเราแข่ง RV ด้วยกันน่ะต่างประเทศเขาเอาทอนเล่นเราไม่ใช้ทอนเล่นก็เคารพกัน เท่านั้นครับวิธีการคัดของภูมิภาคอื่นเขาคัดยังไงประเทศอื่นเขาคัดยังไงแล้วแต่เขาครับประเทศเราคัดอย่างนี้เราก็แค่ยอมรับ ว่าไฟเขียวให้ไปไฟส้มรอเบรกไฟแดงให้หยุดก็ยอมรับซึ่งให้ตรงตามกัน
เป็นเว เพราะเล่นอย่างที่บอกคือเล่น
นะครับไม่ใช่
ได้นะทีนี้
ไฟเขียวไปได้ไฟส้มเหยียบมิดนะครับไฟแดงกูผ่าก็เรียบร้อยนะครับ
กลางนะครับ
ก็ นานาจิตตังครับทุกคน ฮะ โอเคไม่ได้ดูดาบเลยเดี๋ยวก่อน แบนฮายาโอเมนนะครับเขาก็ไม่ปล่อยเอลสูเหมือนเคยนะครับไม่ให้เล่น3ตัว เต็มนะครับเอาโรเลออนเฟิร์สมา แล้วได้ฟอเรนเซเนียลอ่ะนี่ได้เล่นฟอเรนเซเนียลแล้วก็ตามแผนนะครับ ไม่สนว่าเจออะไรนะครับเห็นโรเลออนตัวเดียวฟอเรนเซเนียลก่อนนะฮะ แล้วเห็นฟอเรนเซเนียลปุ๊บหยิบเลยนะครับตัวเยน่านะครับแล้วก็เวเลสนะครับ ผมมองว่าหลิงโคกักเยน่าไว้ตั้งแต่ก่อนที่อีเรสจะมาเล่นเลนข้างด้วยนะ NTNC มีโอกาสได้เล่นก็ไม่ได้เล่นนะครับ
กมนี้
เอาเวเลสมันรอ
พอมาเป็น damage แบบนี้นี่มีโอกาส
โอเค ตรงนี้นะครับถ้า3ตัวเข้าพร้อมกันหายเลย1 ตัวนะครับ
ยังไม่ทันอยู่เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ถ้าไซไนท์เข้าไป
ต้องแดง
ฮาร์ฟมูนแล้วโดดเวนอมหายนะครับ แบนม้าแบนเอนดอร์นะครับ
เอาไงครับจะ
อันนี้เอาทูเลนมา
สู้หรือว่าจะเอา DPS มาจ่ายเพิ่มนะครับเพราะจริงยังมีวันเดอร์อยู่
ยังเผื่อใช้เล่นกลางไฟเตอร์นะเนี่ย
วันเดอร์ซีเนียลฟอร์เรนมันเล่นดันหน้าแล้ว
ยังเผื่อแต่สุดท้ายแล้วเล่นอะไรครับ
มีเออร์อีกตัวหนึ่ง
เอาโจ๊กอันนี้ผมไม่ค่อย เอาโจ๊กมันเล่นยากอยู่เหมือนกันนะ
อาจจะเป็น
โจ๊กเจอโรลิออนผมรู้สึกว่าทำให้โรลิออนมีเป้าเล่นอยู่นะครับ
แล้วมันจะเป็นการสร้างภาระซีเนียลด้วยนะ
ไอ
โอ้ ตัดไปเลยไปแล้วลิโป้เล่นไปยังวะ
จะให้
ลิโป้ไอมอนยังไม่ได้เล่นไม่ใช่ทำไมไม่เล่นลิโป้วะ ตอนนี้น่าเล่นลิโป้แต่ว่าอาจจะด้วยความเจอ เวเลสอยู่แล้วนะครับมันเลยดูยากไปหน่อยก็เลยไม่หยิบแต่ว่า
ถ้าหมายถึงว่า เมื่อไหร่ครับผมมัน
มันดัน
สู้ได้ทุกตัว
อ๋อจริงๆมีอีกตัวนึง ถ้าเล่นเป็นไอรีนะ โอ้ยที่หลังเล่นยากว่ะ แต่ตัวข้างหน้าเข้ามาหากันหมด แต่สู้วิปไม่ได้ แต่เล่นกับโรริออนกับเวเลสเล่นได้ปลาไหล ผมมองว่าตัวสุดท้ายเป็นปลาไหลก็ได้นะ ปลาไหลสู้ได้ครับ
นะเป็นทูเลนกลางนะครับทีมเซนเซ
ปลาไหลมันเป็นปลาไหลเซเนียลไง
ทั้ง10ฮีโร่
แต่แม่งเอ้ยเมด
บนหน้าจอของท่านแล้วและนี่เป็น Championship Point ของ
ถ้าเมดมีซีซีจะดีกว่านี้หน่อย
ไทม์
เล่นยากไปนิดนึงถ้าเป็นปลาไหลเมดซีซีโอเคแต่นี้มันไม่ค่อยมีซีซีปลาไหลก็เหนื่อยนะครับ
ขณะ ทารอนยังอยู่ นะ พอยต์
เป็นเหมือนยุคมอสที่จำภาพที่มอสบอกว่าไอสัตว์ใครจะหยุดปลาไหลใครจะหยุดปลาไหลนั่นน่ะ
คือถ้าเกิดว่าเป็นทาง
เป็นปลาไหลเซเนียลนี่ปลาไหลยืนเล่นเลย
ลงมา ทันนะครับหรือว่าหนีกันได้เนี่ยนะครับ late game
ตอนนี้บอกเป็นวันเดอร์เหรอครับ
ถามว่าไม่ได้มี DPS เยอะถ้าเกิดว่าเทียบ
คือวันเดอร์ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแล้วเล่นดีก็เล่นยูเรตก็ได้นะครับแต่ว่า
ก็ ดีในช่วงเปิดวะ
เขาน่าจะเผื่อ late กลัวสู้ไม่ได้ด้วยเพราะมันเป็นโจ๊กเกอร์ครับมันเลยต้องหาตัว late เผื่อนะครับมันเลยเป็น fix ตัวเองนิดนึงครับเอา
หนึ่งเนี่ย
ไอรีมาเล่นนะครับแต่เราดูลำบากว่ะ
นี่ฮะ มากๆ
เออร์โลก็ยังได้นะ
เติมพันไปกับการ
ผมว่าเออร์โลก็ยังพอเล่นได้ครับยังพอได้ครับ
ดูโอเคเลย เดินไวเคลียร์ไวแล้วโอ้
เป็นวิป
เพราะถ้าห่วงหา DPS ผมก็มองว่าปลาไหลก็ได้ครับ
เดียว
ได้แล้วเพราะว่าถ้าวิปไปเจอโจ๊กเกอร์ก็อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กันนะครับเตรียมปลดรางวัลยกเซิร์ฟกันนะครับ ปั่น
คนดูเริ่มไปนอนแล้วใช่ไหมครับเริ่มง่วงแล้วใช่ไหมครับทุกคน
ไม่รู้จะจบที่เกมนี้หรือเกมถัดไปนะครับต้องมาลุ้นกันครับ
เริ่มง่วงหรือเกมนี้มาต่อพรุ่งนี้ไหม <laughs> ปลาไหลซีเนียร์อยู่ทั้งวันใช่ครับ
อยู่ก็แบบกดโค้งเลย
ถ้าไม่ติดเกมตามถ้าเงินเท่าๆกันมาดีๆแล้วเล่นจังหวะ2อ่ะมัน
ใส่อุ้ย
ปลาไหลก๊อตอยู่
โทนี่เจ็บมาก
โทนี่
แล้วมันมีหลอดออฟกอร์มันกันไซนี่ไนท์ตัวเองได้อยู่แล้วนะครับ
เอซีทารอนมีเงื่อนไขกันเยอะมากนะเท่าที่ผมดู
ไม่ง่วงไม่ง่วง
จริงเป็นข้อทาง
ไม่ง่วงนี่คนดูหายไปครึ่งนะไม่ง่วง
แต่เพียงแค่ว่ามันดูง่ายกว่าและถ้าเกิดว่าเขาจะเข้ามาเนี่ย
อยู่ได้อยู่ได้300กว่าอยู่กันได้ครับสบายๆครับทุกคนอยู่เป็นเพื่อนกันครับ
น่าสนใจครับไอวัตโปรเป็นโรยออนเลนข้างนะครับ
ครับผม
เอาไปกดโจ๊กเกอร์นะครับซึ่งก็ตามบุ๊กเลยครับผมเล่นตามแผนเลยนะครับ
ตามตำรา
เป็นซูก้ากลางครับผม
มาสกิดใส่เต่าเอ็กครับกระโดดหนีออกไปเลยจ้า
ซีซีของเคสซีทารอนค่อนข้างอันตรายนะครับในตรงแม่น้ำนะครับ เมคาไทม์ใช้ตัวจังหวะเคลียร์เล็กๆนะครับแล้วก็ออกเลยครับผมไม่อยู่นานนะครับ
เคาะปประปประ
เนี่ย ฟอเรนก็เล่น
<laughs> ไม่ง่วงไม่ง่วงได้อยู่ครับพลอยได้อยู่พี่นอนไปแล้วรอบหนึ่งพลอย
นะแต่ก็ย้ำอีกครั้งว่า
พี่เพิ่งตื่นพี่ก็เลยมา stream
พูดถึงเอเรสก็ไม่ใช่เป็นคนที่ แข็งมาก
<laughs> ไม่งั้นก็ stream เร็วกว่านี้เลยมาดึกเพราะว่า
ว่าทีมต้องเข้าใจผู้เล่นมากๆเลยนะครับจะเล่นนะ
นอนไปยกหนึ่งวันนี้รถ ตอนนี้ไม่ได้ไปทำงานเมื่อกลางวันเพราะรถเสียนะครับ
มีกระเด็ก ตาม
เมื่อวานดีว่าเสร็จงานภาคเมื่อวานเสร็จหมดแล้ว
เป็น
รถมีอาการ
ใช่
สั่นๆอยู่นิดนึง สุดท้ายมัน
ซึ่งในกลางคงไม่ทำอะไรครับกล้าเดินเคลียร์ทิ้งแล้วก็เดินนะ
เมื่อคืนนี้ GG ขึ้นสัญญาณมา
ซีซีของ KFC ทารอนอันตราย
โชว์บนหน้าจอไฟ Engine ขึ้นเกมไปเรียบร้อย
ทางเยอะอะไรไม่ได้มากครับช่วงต้นเกม
มาเดินดักครับไอป๊อปโปฮะแต่เต่าเอกรู้ตัวครับกระโดดข้ามเลยฮะไม่เดินฝืนครับ
เช่นเดียวกันกับหมูหวานนะเกมนี้คือไม่ยื่นหน้าไปเล่นเลย
เปลี่ยนหัวฉีดไปหัวนึงก่อนแม่งจะให้กูเปลี่ยน4หัว 15,000 ใจเย็นก่อน เอาไปหัวเดียวพอเพื่อน
เคลียร์ดาฟอร์เรนไป
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไม่เข้าครับ
เสียไปวันหนึ่งไม่ได้ทำงานจริงวันนี้ผมมีสัมภาษณ์
เกมนี้เกมที่ทอน
อิเมจสุธิตาแต่ว่า
ช่วงต้นเกมกลางเกมเนาะ
เอาไปครับต้นตีครับมากี้
ลากระทันหันไปนะครับ
อ่ะ
โอ้และมาพร้อมแอดิสเฟนเดอร์แต่ว่ายังได้อยู่เอเลส
ได้ครับ ใช่ครับ KFC ทอนยังได้ดาร์คเซเยอร์อยู่นะครับ
ไม่กล้าขับไปต้องรีบเอาเข้าศูนย์
เล่นลึกมากครับ
เฮ้ยคิมเซ
โอเคเซเล่นแหลมไปนิดนึงว่ะตรงนี้
กระโดดมาแบบนี้คิสฮะ
เล่นแบบไม่กลัวเลย
ก็ด้วยความเป็น
เนี่ย
ตัวต้นเกมนะครับก็กล้าเล่นครับแต่คิมเล่นสูงไปนิดนึงเหมือนกันว่ะ
แล้วก็เล่นเดินกดดันเหมือนไปเดินสร้างสเปซนะเล่นสองตัวที่จะไปเดินสร้างพื้นที่ให้เพื่อนนะครับ
ถ้าพุ่งแล้วโดนซูก้าเข้าก็อ่วมเหมือนกันนะแต่เซอร์ไพรส์ตรงที่ line up นี้ของ
เฮ้ยกระโดดใส่เลยครับเวนอม
ฮารอนมันเล่น2 fighter ก็
ตัวเคสตอนเหมือนทำง่ายเหมือนกันนะแต่ว่าประเด็นคือเมกะไทม์เป็นตัวหนี
จริงๆมัน
เอา
เก่ง
ไอ้นอนก็เล่นได้อยู่นะ
เต่าเองกระโดดออกมาได้
ตัวเมกะไทม์ตัวหนีเก่งเยอะครับเป็นซี่ ทำยากหน่อยฮะ
ก็หนีไปเล่นเป็น2 fighter นะครับแต่จริงๆ2 fighter 2ตัวนี้เว็บได้แต่ไม่ได้ถึงกับปิดเลนขนาดนั้นนะ
อย่างที่ซันวะบอกแล้วว่าโจ๊กเกอร์ไม่ต้องให้ใครมา ช่วยเหลืออะไรเยอะ
ปล่อยเลยครับ
โดนโรลิออนก็วิ่งหนี
ครับโรยออนกดเลนได้ก็จริงครับแต่ว่าเขาตีป้อมไม่ได้นะครับ
คิวสัมภาษณ์มาร์กี้เหรอครับยังไม่มีอะไรเลยครับ
เดินมาตรงกลางแล้วครับ
แล้วก็ตอนแรกเหมือนจะมีคิวสัมภาษณ์แชมป์แต่ว่าเงียบๆไปก็เลยไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ
กระโดดมาใส่ก่อนเต่าเอ็กครับโดนอยู่แต่ว่าหมูหวานเมื่อกี้จะเดินกลับครับโอ้ทีมเซ
อุ้ยอุ้ยคิมไอ้คิม
ไปครับใส่หมูบีและยิงอันติครับ
เฮ้ย
โอ้โดดใส่เฉยนอนชาย
ใส่
โอ้แล้วได้คุ้มด้วย
จิตใจมัน
damage ของนี้
เหมือนแบบขึ้นแท่นแล้วกูอยากคว้าแชมป์แล้วอ่ะเลยรีบๆกันน่ะรีบๆจะเล่นอ่ะ
มีมาก
ยังยืนเฝ้าเลนอยู่ฮะ โอ้เหมือนจะเสียเรียกว่า position อยู่ได้ไป
ผมว่า อารมณ์แบบกูอยากแชมป์แล้วเฮียไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์รีบเล่นเถอะทุกคนกูอยากแชมป์มันรีบกดดันรีบเล่นแล้วกลายเป็นว่า พลาดเยอะไปหน่อยครับ
ล็อกมาเดินเจอเต่าเอ็กครับกระโดดไปกระแทกครับจะเกี่ยวให้ได้แต่ไม่สำเร็จ
เหนื่อยมากกลายหมดแล้ว
นั่นแหละครับ หาที่ทำ
มาทำอะไรดูสำคัญฟก็อุตส่าห์ซื้อมาก็ต้องใช้แหละครับผู้เล่นพรสวรรค์
ข้ามเขาไม่เล่น
ฟรีครับโทนี่เจ็บ
นะครับผู้เล่นเก่ารู้ไม้รู้มือกัน แต่ว่า
มาเยอะก็
ผมแค่รู้สึกว่าผมเคยพูดไว้แล้วว่าการย้ายมามีปัญหาแน่นอนนะครับ
ไปรอ ออนถีบอีกทีนะครับ
แล้วสุดท้าย
นี้4 นาทีละ
เนี่ยครับมันก็เริ่มส่งผลกับพวกเขาลองนู่นลองนี่เล่นไปหลายอย่างนะครับแต่พวกเขาก็มาถึง7เกมนะก็
4 นาทีจะมีการขยับอะไร คือ ในการตีเวฟ
สุดแล้วนะครับสำหรับการเป็นคู่ชิงแล้วก็ต้อง respect พวกเขาด้วยนะครับ
ไม่ค่อยง่ายนะแต่ว่าเข้าป้อมเก่งๆเยอะนะ
ดรายออกหมดแรง
ต้องรอ
ก็
นี่ทารอนทำมั่วไม่ได้นะครับ
จ้าเอ๋ครับแล้วเต่าเอ็กโดนก่อนครับหายไปครึ่งหลอดกินเซครับก็ไปกระโดดครับเจอหน้าดีฟ็อกเอ็นครับและโทนี่เดินกลับครับอาร์มันพีกระโดดใส่ครับ
โอ้โหเกี่ยวสายจังหวะนี้โดนไปหมูพี
โดนได้แล้ว โดนเปิดครับโอ้แล้วสกิลไป
โดนบังครับ
อันนี้จังหวะสวยของอาร์มอนพีออกมาเล่นนะครับเบคต้องเล่นรออาร์มอนพีหน่อยนะครับ
500 หมูพีโดนเก็บจากอาร์มันพี อาร์มันพีไปก่อนแต่ว่า
แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นวิฟป่ามันก็จะไม่มี
หมดแล้วก็ต้องถอยกลับ
นั่นแหละป่า
flicker อย่างเงี้ยถ้าเข้าถึงได้ก็ได้เล่นนะครับแต่ว่า
ไม่มีฟิกเกอร์ครับ
จังหวะถ้ารอดโดนตามติดยาวๆ
เดี๋ยวไปดูว่าในเกมมันจะเป็นยังไงเพราะตัวมันก็ไม่ใช่ไม่ไหว
เจอไอรีเนี่ยหนีไม่ได้เลยครับ
ก็ไหว
นะเมื่อกี้เอาตัวบังแล้วนะแต่ว่าสุดท้ายมีซีเรียลมาคราวนี้เล่นได้ง่ายกว่า
ทุกทีมที่ซื้อมามีสำรองโดนาม่าทุกทีม <laughs>
โอ้เป็นดาร์ฟที่เหลี่ยม
กรีดคอแตกสัตว์คิมเมื่อกี้ฮะ <laughs> คนเชียร์ก็ใจหายใจคว่ำมาครับ
จังหวะแบบชัวร์เบลถามนี่เล่นเอาเป๊ะ
ครับเกมซีตลอนเอาจริงไม่ได้ดาบแย่ขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่าวิธีในการจะเล่นมันต้องใช้ตัวเข้าไปเสี่ยงเยอะนะครับ
นี่ครับบีฟ็อกก็พยายามจะเล่นกับอาร์พีครับแต่ก็ไม่ง่าย
เออ แต่ แหมมัน
มี จังหวะในการหาที่เล่นเลยครับต้องพยายามหาที่เล่นนะ
ระยะยาวน่ากลัวครับเพราะว่า
เพราะเวลาเขาเล่นแข่งกับเวลาเหมือนกันครับเคฟซี
มันเป็น DPS อะครับมันก็พร้อมอยู่แล้วไอริมันไม่ใช่ตัวอึดมันไม่ได้เป็นบอสแมปขนาดก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าเกมนี้เขาได้เซเนียลฟอร์เรนเนาะเขาก็คาดหวังว่าจะได้เล่นแหละครับ
พีได้ดาร์คสเลเยอร์ไป
แต่ไม่มี CC จะจับซู
ท้ายไม่แน่นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
และกินเซกระโดดเข้าไปจะเล่นกับโทนี่ครับแต่มีดีฟ็อก
ก้าด้วยนะ นี่ครับดีฟ็อกเล่นจังหวะสั้นโอ้ยดีว่าเหยียบช้าไปนิดนึงนะไม่งั้นโอ้ย
กระโดดไป ครับไม่โดนและจินเดอร์มาเซฟครับ
ไม่งั้นเมื่อกี้คิมตายเลยนะครับ
มีหมุนหมุนด้วยนะ
อะไรเนี่ย
นี่พียิงตายนะมักกี้นะ
แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กี้จะตายเอาโอ้โห
ช็อกกันออกอุ้ย
อ๋อแต่ยังรอดอ่ะมา
ไม่ตายเฉย
โอ้รอดอีกนิดเดียวครับ
อ้าวคิมเจโดน
แล้วบาจะ นี่ไงเจอจนได้ครับดีฟ็อกครับหมีซุ่ม
ครับ นี่ครับ
โอ้
อ้าวเต่าเอ็กโด
วิ่ง ก็ตายไป
เรียบเลยนะอยู่ดีๆมึนนะครับตรงนี้
ซีทลอนครับ
รอบอากาศครับ
นะในช็อตที่เหมือนจะ
สวัสดีเฟิร์นลาวาวาอ๋อเจอกันที่งานมาใช่ไหมคุณเฟิร์นกับคุณวาวาใช่ไหมครับงานเบคใช่ไหมครับ
ดีครับในเกมนี้นะ 2 kill 2 ดอกใน1 tower นะครับเป็นสัญญาณดีครับของเคซีทลอนครับในการเล่นเกมนี้ครับ
หวังว่าเราจะมีโอกาสเจอกันบ้างนะครับ ในสักงานใดงานหนึ่งนะครับ
โจมตีได้สวย
คือหามานานนะไอแบบประมาณนี้
อยากเจอทุกคนบ้างอ่ะ
ในวิธีที่ฝั่งตรงข้ามจะเข้ามาเล่นเองนะครับ
ใช่ฮะ โอ้เต่าเอกครับโดนเกี่ยวจากโทนี่ฮะ
ลงโทษได้สวยครับ
พอเสีย skill
โอ้แต่เวลโลไม่เห็นนานก็ก้าวมาเล่นใส่เซเนียลอยู่เหมือนกันนะ
มันจะไหลไปโดมิโนเลยครับกลไกของซีเรียลสำคัญเกินไปครับ
แต่นี้ถ้ามอง3ตัวเดินด้วยกันนะครับเป็นเวเลส
ป้อมนอกเริ่มโดนเลาะครับ
เดินมากับซูก้า
แล้ว
โรลิออนนี่น่ากลัวนะ
นอกโดนเลาะอันตรายกับเบคอนมากครับ
เนี่ยครับเวนอมยัด
เคฟซีทารอนตัวดักเก่งเยอะๆครับ
อาร์มอนพีก็
ไดโน่แบบ
ไม่ลงครับ
แม่งได้ซ้อมเวเลสโลมาแค่ไหนวะเนี่ย
เดินมา
การที่โค้ชเป็นหลิงโหนี่ที่ผู้เล่นต้อง
แต่
active ตลอดเวลาต้องซ้อมตลอดเวลา
ดูสถิตินะข้างบนสองคนนั้นจับมือฟาร์มกันครับ จับมือฟาร์มเล่นกันไปเรื่อยครับไม่ได้เดือดร้อนอะไรกัน
หมูพี่ไหลเร็วใช่ไหมครับ
หวานไม่มีป้อมให้เฝ้าแล้ว
มาเจอกันงานหน้าครับเฟิร์น
ครับ
ก็หวังว่าเราจะได้เจอกันสักงานแหละครับเราก็ไม่รู้ว่างานจะมีเมื่อไหร่นะครับ
แต่ยังคงโยกไป รับเลนด้านล่างเหมือนเดิมนะครับไม่ได้อะไรเยอะครับเหมือนเดิมครับ
ได้เลยครับพี่มดเราต้องมาเจอกันสักงานครับ
เวลา เรื่อยๆแล้วก็ใช้เวลาในการฟาร์มนะครับ
ที่เคยทำงานเบคอนเหรอครับไม่เคยครับถ้าเคยก็เคยภาคเคยร่วมงานกันปกติครับ
แต่เคสตลอนสิ่งที่น่าสนใจครับวินซี่ครับ
ครับ
แต่คำว่าทำงานคือเป็น
ถึง ต้องเล่น
เขาเรียกอะไรเป็นพนักงานให้เบคอนไทม์นี่ไม่เคยนะ
ต้อง ได้ดีนะครับ ไม่ได้เดินอย่างเดียวนะ
ส่วนเสื้อเนี่ยเขาส่งมาให้ตอนปีใหม่ครับเสื้อตัวนี้
เพื่อนตามนี่ก็อดทนนะ
ครับ ที่ใส่เสื้อเบคอน
รอฟอร์เรนรอไอริ
เพราะว่ามันมีทำวิเคราะห์เบคอนแชมป์เนี่ย
ส่วนโจ๊กเกอร์ครับก็ยืนทนในเลนไว้
นะครับออกแบบมาเพื่อทนนะ นี่
เก่งเรื่องเกมทนด้วยครับ
เยอะเยอะเยอะ
โอ้โหเข้าแบบนี้เรียบร้อยไหมเนี่ยโอ้โหดีก็เป็นซูก้า
ก็ตายเอาและเข้ามา skill ครับกระแทกสวยฮะ
มัน ยังเอาตัวรอดได้เร็วนะครับ
ข้างหลังกำลังมาครับเวเลสเดินไปกัน
เนี่ยครับแล้วโทนี่นี่คือสิ่งที่ต่างนิดนึงครับ
กันนะไม่นานนะ
พอเป็นโทนี่โรมเนี่ย เพื่อนเล่นอยู่นี่นะครับแต่อยากให้เห็นนอกจอนะครับอันนี้มีผลนะเมื่อกี้เขาจะปิดหลังนะครับแต่โทนี่รู้หน้าที่ในการยืนนะครับ ไม่ได้ขึ้นไปนู่นนะไม่เธอดู vision ทั้งหมดตรงนี้ให้ตัวเติมตัวปิดนะครับเพื่อนออกทันนะครับ ถ้าไม่ใช่ roam ธรรมชาติบางทีมันจะลืมเรื่องพวกนี้นะครับเวลาเล่นนะครับ
skill ครับกระแทกสวยฮะ
โอ้ยข้างหลังกำลังมาครับเวเลสเดินไปกันทูเรนอยู่นะ
เฮ้ยเสื้อใหม่เบคสวยครับเขาก็ขายอยู่นะ
ตัวนี้
ว่าจะกดอยู่เหมือนกัน
ลองเล่นดูครับแต่ยังไม่ดิว
อ้าวออนพีเกี่ยวป้าบ
นี้แล้วกดแล้วครับแล้ว ไปต่อครับ
ป้าบ
สวนตัดใส่ทันทีครับเอเลส
ไอมอนออกเพื่อน
โอ้โห
รอเจอนักแข่งกลับถึงบ้านตีหนึ่งจริงก็อยากไปนะครับแต่ไม่ได้ไปนะครับ
แล้วฟอร์เรนใส่โบเกอร์ครับ วิป หนีไปแล้วนะตรงนั้นมีเวฟเข้ามาด้วยนะโอ้เจ็บจัดครับเสียเลือดเยอะไปครับ
มีขายครับเสื้อแชมเปี้ยนนะครับโดดเหยียบเรียบร้อยดีฟอกตายแถวนี้
โอ้ยเซครับ ใส่ ครับโดด
เฮือแต่ว่าเล่นลึกจัดทีมเอนซี
และซีเนียลเซเลนมาเซฟคิมเซได้สวยนะเต่า
มีวาร์ปลงมาช่วย ดีไว้เต่ามีวาร์ปนะช็อตนี้
โอ้โหเล่นเยอะกดได้ครับผมแล้วได้สักทีหนึ่งครับ
ก็ได้
เหมือน
ฝากเฮียเอฟ
เมื่อกี้เอา
ครับผม
ได้ไหมเขาอยู่ในเว็บเลยเอฟเองได้เลยครับอุ้ม
ก็พยายาม จะทำอะไรได้ครับสำหรับลูเลออนของไอปอครับ
เสื้อสีดำครับเสื้อสีขาวแจกใช่ไหมแต่เสื้อสีดำเป็นเสื้อแชมป์อ่ะเขา
กี้ไอริไอรอนพีนี่คือ
เพิ่งเปิดขายใช่ไหมครับเขามีแจกอะไรบ้างอะครับวาวาที่งานครับ
อยู่ข้าง ไอหน้าได้นะครับ
คิมตาม
ให้เฮียจ่ายก่อนกูน่าจะโดนเชิดตังชัวร์
ไอริน่าจะไม่ได้จนเนาะมีตังค์นะครับ
เดี๋ยวรอก่อนนะปีนี้เดี๋ยวที่เพจมีเสื้อเหมือนกันนะ
ไล่ ไปเมื่อกี้ทำให้มวยสู้ได้อยู่ครับแล้วทูเลนก็มีซีเนียลนะครับทำให้โอกาสในการได้เล่นสวนแบบตุกติกเยอะกว่า
เดี๋ยวทำเสื้อ ให้กับคน supporter
เอาละ เรื่อง map เรื่องอะไรดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ด้วยนะ
โบะเขาให้เหยียบเขาให้เฮียจะตายเอาแล้วโดน2
เปิดใส่เซนเดอร์
skill
ไอ้หมู
<laughs> โดน ulti 2ตัวก็จะตุยเอาแล้วนะครับเนี่ยครับเดินด้วยกันแล้วน่ากลัวครับ
เมื่อกี้ โดดตามต่อวาร์ปใส่
เต่าเอ็กแถบเอาเรียบเลยนี่โอ้ไหลว่ะ
ไม่
โอ้
เอาแปะไอโต้โดนด้วยไหมเนี่ย
ย
ไม่พ้นและยิงใส่โทนี่ยิงไป
ยิงเอาไอโต้ขึ้นโอ้ยโต้มันฟิกขึ้นหน้าอย่างนี้เสียนะครับ
แต่เขาใช้ skill
เฮ้ย
กด warp ลงมาโดนนะเนี่ย
เลนไซเคิลครับเอ็กหรือแต่ว่าหวานตายไปเหมือนกันแล้วหมูพี
เรียบนะครับว่าแล้วโดนจริง เต่าเอ็กได้ไหมเนี่ยโอ้ไอป๊อตกลับมารับให้ครับหมูพียังอยู่ครับยิง
แต่ว่าเอ็กไม่มี damage ครับและ กลางวง damage ฝั่ง
โอ้เวล 13ยิงยับเลยเฮ้ยแล้วอีเลสเขาไปเล่นต่อ
ลด ไอป๊อป ตรงนี้ครับเข้ามาช็อตหน่อยโอ้แต่แดด
เรียบ โอ้โดมิโน
หนึ่งคนและข้างบนอัมมอนพีโอ้เลือด
โดมิโนโดมิโนอีเลสเข้ามาสวยจัดเลยเมื่อกี้
ไปไหน
บ้านโอ้และช็อต
ไอมอนกลับไม่ได้อีกโอ้ตายทีละตัวเฉยเลยนะครับช็อตนี้
ไว้ ป๊อปเดินตามแล้วครับหมีตามคน
ไม่น่าเล่นนะช็อตเมื่อกี้ตาย2ก็แย่แล้วนะครับไปโตเล่นด้วยต่อ
ไปกับ หมีครับไม่เจอ คนหลบหมีครับ
เฮ้ย
GG เลยครับโอ้แต่นี้ก็จุกนานอยู่
อ้อ
และกระโดดใส่หมีหมีครับคงไม่ทนครับและเรียกเพื่อนมาครับเอาและคนกับหมีตอนแรก
กดแข็งไปแล้วด้วยเอาชิบหาย ปาไม่โดนเรียบร้อยเลยครับ
จะ2 แต่ว่ากลาย
ถุงเท้าเสื้อแจกคนลงทะเบียนเล่นเกมมีแจก
ซื้อเวลาได้เยอะก็จริงนะครับแต่ว่าความเสียหายเกิดขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมครับจังหวะในการเล่นที่หน้าแล้วเล่นกันไปทีละคนสองคน
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์นี่กินได้ไหมครับผม คนละแอลกอฮอล์เนาะ ถุง มีเสื้อแขนยาวด้วยโอเค
ไม่ KFC ทอนอาศัยจังหวะในเกมแล้วกด
ได้ถุงเท้ามากับเสื้อแขนยาวโอ้ยน่ารักมากเสื้อแขนยาวใช่ไหม
แรงนะครับประมาท damage KFC ทารอนไม่ได้
แจกเสื้อขาว Watch Party มีถุงของมัมมี่ของน้องคิมด้วยอ๋อน่ารักมากเลย
ครับเพราะถ้ามากันทีละคนแบบนี้ นะครับ ไปยืนกันไม่ได้นะครับยาวครับ กลไกอยู่ที่เต่าเอ็กมากๆครับในเกมนี้
ใช่
เกมอนก็ซื้อเวลาจนเพื่อนเกิดได้นะก็ดึงเวลาเกมมาแต่ว่าเมื่อกี้แม่งตายทีละตัวนี่เกมเปลี่ยนเลยนะครับช็อตเมื่อกี้นี่สำคัญ
ใช่ครับเกมมันจะไหลได้ครับ
ไปครับมากกี้จะฝืนครับและรับด้วยอาจิสเปนเดอร์ครับและคว้ามาโอ้โห
ไม่ไหวนะทน damage ไม่ได้ โดนยิงหยาบเลย
จะตายเอาครับมากกี้
ใช่ แรงมากครับ
เนี่ยหมูพียิงฟรีครับก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีเท่าไหร่
ครับวิดแรงมากแล้วนะครับ
พี่ยิง ยับเลย
แล้วโรยออนเห็นเงียบๆอย่างนี้นี่แอบแซบอยู่นะครับแน่ยืนดักด้วยครับโรยออนข้างบน
เต้แม่งก็เล่นป่วนอยู่นะ
โอ้
เต้เล่นยีน่าทำจังหวะบ่อยนะครับพยายามทำตลอดเวลาเลย
จบ มีพี่มัน
โอ้เกมนี้ได้กดดันสุดได้เอ้ย
เอเลส รอดักจะเอาอุ้ยแล้วก็ถอยกลับครับหลอก
เอ้ยเอ้ย เมื่อกี้หลอกกันนะเมื่อกี้เขาไปเคาะนะครับเนี่ยสปิริติเกอร์ไปยืนมองนะครับ อย่างว่าเลยครับถ้า KFC ทารอนได้ปลดพื้นที่เล่นแล้วจะน่ากลัวแบบนี้นะครับ
นี่โทนี่ครับเห็นซ้ายล่างนี่เริ่ม
อุ้ย
โปครับที่กดโจ๊กเกอร์มานาน
ครับผม
อิมมีพี่มัน
โอ้เกมนี้ได้กดดันสุดได้
เอเลส รอดักจะเอาอุ้ยแล้วก็ถอยกลับครับ
เอ้ยเอ้ย
ไอเต้ป่วนได้
หลอก
เมื่อกี้หลอกกันนะเมื่อกี้เขาไปเคาะนะครับเนี่ยสปิริติเกอร์ไปยืนมองนะครับ อย่างว่าเลยครับถ้า KFC ทารอนได้ปลดพื้นที่เล่นแล้วจะน่ากลัวแบบนี้นะครับ
นี่โทนี่ครับเห็นซ้ายล่างนี่เริ่มสั่งการมากขึ้นแล้วนะครับ
ข้างบนครับข้างบนครับ
ข้างบนครับจ้าเอ๋เจอหน้ามากกี้ครับแอนเดอร์ไม่มีด้วยครับโอ้แล้วมากกี้
อุ้ยอุ้ย เอาตายนะ เอาตายนะ
โอ้โห
จะตายครับนิดเดียวกดตัวแข็ง
นี่ซูก้า
ตัวรอดดีฟอลเข้าหนึ่งตัว
เอาติฟิกเกอร์
ลงไม่ทันไปครับไม่ทันนะโอ้และตรงนี้เอ็กดึงจะมาครับ
ไม่รอดนะครับเนี่ยความซูก้าก็เกรียนใช้ได้อยู่โอ้โห
เดอร์ ตายด้วยครับ2 ตัวแล้วครับเบคอนไทม์ครับข้างบนเวฟเข้าโอ้เอเลสครับไปเกี่ยวใส่อมอนพีไว้แล้วตรงนี้ขึ้นมาด้านบนแล้วครับหมูพีครับ
ตายทีละตัว แล้วไม่ให้กลับแล้วอัลมอนพี จีครับ
เอา
ดูมัน
นะครับโจมตี
แล้ว
เป็นตัว cooldown ต่ำเล่นสั้นแล้วจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กเป่งเลย
โจมตีสิ่งก่อสร้าง โอ้แล้วไอป๊อปโปเอ้ายังแข็งหลบครับการโจมตีของป้อมได้แต่ว่าหมูพียิงบ้านยิงบ้าน
เนี่ยครับจบแล้ว ตอนนี้ก็ต้องเล่นแล้วครับคินเซเข้าไปก็โดนยิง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 ล่วงหมด
ยิงบ้านเดียวยิงบ้านเดียวเอายิงคนก่อนยิงคนก่อนแล้วกลับไปยิงบ้านครับโทนี่แทงครับและยิงครับสิ่งก่อสร้างอย่างเดียวตรงนี้ครับสำหรับฝั่งของ KFC ทารอนครับได้ไป
แทงยิงเลย ยิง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 จบเกม11นาทีครึ่งนะครับ
2-3 KFC
โอ้โห
ช็อตไม่กี่ช็อตเกมเปลี่ยนน้องจะใช่ผมรู้สึกว่าน้องรีบเพราะว่าอยากจะได้แชมป์แล้วอะไรเงี้ย
ครับจังหวะในการเล่นตรงนี้เกิดขึ้นได้ครับนี่ครับเป็นการลงโทษที่สำเร็จครับของ KFC ทารอนนะครับ
ก็เลยแบบค่อนข้างจะเร่งๆตัวเองกันหน่อยนะครับจิตใจมันมานำมาแล้วอยากได้แชมป์แล้วครับอีกแค่เกมเดียวอะไรเงี้ยนะครับ
เป็นความตั้งใจเลยจากภาพที่ฝั่งตรงข้ามสามารถหาวิธีในการลงโทษได้ครับเพราะอย่างที่บอกไปว่า damage ของ KFC ทารอนมันมากพอที่จะปิดก่อนที่สีจะลงได้ครับ
แต่เกมนี้ริฟหมูพี หลุดโลกไปเร็วหน่อยก็เลยสตาร์ทแล้วไปเร็วแล้วเพื่อนเพื่อนเล่นอยู่ข้างหน้าให้ตลอดด้วยมันมีตัวให้ยืนนะครับพอยืนได้เล่นได้มันก็
ง่าย โอ้โหครับได้สวนครับน้อง KFC ทารอนเล่นสวยจัดเลยครับในเพย์ตรงกลางเมื่อตอนช่วงประมาณ
ไปได้นะครับ ก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับถ้าอยากติดตามคลิปวิดีโอต่อๆไปครับก็สามารถติดตามแบบ live stream สดๆได้ด้วยที่แฟนเพจ Facebook SakeZa ส่วนใครอยากติดตามแบบเป็นคลิปนะครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับแล้วก็ติดตามได้บนช่องทางบนหน้าจอทั้งหมดเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ